ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การประชุมวิชาการนะครับสมาคมเภสัชกรรมชุมชนประเทศไทยนะครับวันนี้นะครับสมาคมเภสัชกรรมชุมชนประเทศไทยร่วมกับบริษัท Beiersdorf ประเทศไทยจำกัดนะครับ ก็จะมีการบรรยายในหัวข้อเรื่องของ Update Psoriasis and Common Eczema Management นะครับแต่ในช่วงแรกนะครับในวันนี้นะครับ เราจะพูดคุยกันถึงเรื่องของ การนำเสนอผลงานทางวิชาการนะครับซึ่งในปีนี้ทางสมาคมนะครับอย่างที่ทุกท่านทราบกันดีว่าสมาคมเนี่ยได้มีการส่งบทความนะครับทั้ง oral presentation แล้วก็ poster presentation นะครับไปร่วมงานประชุมวิชาการ FAPA นะครับ 2024 ที่ประเทศเกาหลีใต้นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์เภสัชกรประสิทธิชัยบุญผลนะครับรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการนะครับวันนี้เรามีแขกรับเชิญนะครับที่จะมาพูดคุยในหัวข้อนี้นะครับ3ท่านนะครับท่านแรกนะครับต้อง ต้อนรับนะครับเภสัชกรหญิงสุนีรัตน์กิติคุณนะครับเลขาธิการแล้วก็กรรมการสมาคมเภสัชกรรมชุมชนประเทศไทยนะครับพี่แอนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์จิ๊บสวัสดี
ท่านที่ 2 นะครับเป็นเขาเรียกว่าเข้าธีมของ FAPA ปีนี้ก็คือ FAPA ปีนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นเรื่องของ next generation นะครับ next generation pharmacist เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีน้องๆที่เป็นนิสิตเภสัชศาสตร์นะครับ2ท่านจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับก็คนแรกนะครับนักศึกษาเภสัชศาสตร์นิสิตเภสัชศาสตร์ชยานนท์แกมทองนะครับ แล้วก็คนที่2นะครับนิสิตเภสัชศาสตร์นะครับณัฐวงศ์เกียรติกฤษดานะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับก็สำหรับในวันนี้เนี่ย ต้องบอกว่าเดี๋ยวให้น้องๆเนี่ยเขาแนะนำตัวก่อนก็ได้นะครับว่าเด็กๆเนี่ยชื่ออะไรนะครับแล้วก็รางวัลที่เด็กได้รับในครั้งนี้เนี่ยคือรางวัลอะไรครับ
สวัสดีครับผมนิสิตเภสัชศาสตร์สยานนท์แต้มทองจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับครั้งนี้นะครับได้รางวัลนะครับในการนำเสนอนะครับ Best Poster Award นะครับในหัวข้อนะครับงานวิจัยนี้นะครับก็คือเป็นปัจจัยทางการตลาดนะครับที่ส่งผลต่อการเลือกใช้บริการแอปพลิเคชันเภสัชกรรมทางไกลหรือ telepharmacy นะครับโดยที่จะได้ Best Poster Award ในหัวข้อของ Community Pharmacy Session ครับผม
ผมก็คือ best เขาเรียกว่า best poster best award เนาะอันนี้เนี่ยก็จะมี1รางวัลในแต่ละสาขานะครับ FAPA เนี่ยจะมี7สาขาด้วยกันนะครับที่จะนำเสนอนะครับก็ต้องบอกว่ากว่าเขาเรียกว่าผลงานที่เข้าร่วมนำเสนอในครั้งนี้เนี่ยถ้าเป็นฝั่งของ Community Pharmacy นะครับจะมีสักประมาณเกือบๆ30ผลงานนะครับน้องๆก็ได้เป็น นะครับตัว Poster Best Award นะครับในครั้งนี้เนาะแต่ว่างานในครั้งนี้นะมันมีทั้ง Poster Presentation เนาะแล้วก็ Poster Exhibition นะครับเพราะว่ามีคนส่งผลงานเยอะมากนะครับแล้วก็คัดมา30ผลงานในแต่ละสาขานะครับเพื่อที่จะนำเสนอออกมานะครับเป็น Poster Presentation นะครับ อีกหนึ่งคนเลยครับแนะนำตัวเลยลูก
สวัสดีครับผมนิสิตเภสัชศาสตร์ณัฐวงศ์เกียรติกฤษดานะครับเป็นนิสิตชั้นปีที่6คณะเภสัชศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในฐานะหนึ่งในผู้ที่เข้าร่วมนำเสนอผลงานเช่นกันครับ
ครับผม แล้วก็จะมีอาจารย์ที่ปรึกษานะครับของน้องๆอีก2ท่านนะครับก็คือรองศาสตราจารย์ดร.เภสัชกรอนุชัยธีระเรือง ชัยศรีนะครับแล้วก็อาจารย์ดร.เภสัชกรโอสถเนรภูศรีก็เป็นอาจารย์ที่ปรึกษาของน้องๆสำหรับการทำโปรเจกต์ในครั้งนี้นะครับ เบื้องต้นเดี๋ยวให้พี่แอนช่วยเล่าให้ฟังสักนิดนึงครับว่าการไปในครั้งนี้อย่างเงี้ยครับ เรื่องของการที่เรานำนิสิตน้องๆไปครับมันมาจากโครงการอะไรครับพี่แอน
ค่ะก็มาจากโครงการนะคะที่ทางสปช.จัดประชุมวิชาการในเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะคะแล้วก็มีหลายๆท่านเลยนะคะที่ได้ส่งนะคะรายละเอียดของโครงการนะคะแล้วก็มานำเสนอให้กรรมการนะคะในที่ประชุมกันนะคะวันนั้นก็มีเยอะมากมายนะคะแล้วก็ได้คัดเลือกไปนะคะที่ประเทศเกาหลีในปีนี้เพื่อนำเสนอในงานฟาป้านะคะก็เป็นปีที่2แล้วนะคะที่ทางสมาคมเภสัชกรรมชุมชนนะคะได้สนับสนุนกิจกรรมดีๆเหล่านี้นะคะแล้วก็ปีนี้พิเศษมากที่น้องๆนักศึกษานะคะ
ใช่พิเศษมาก
เข้ามาร่วมด้วยก็ต้องขอบคุณอาจารย์นะคะคณะเภสัชศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะที่ผลักดันกิจกรรมดีๆของเด็กๆนะคะให้เด็กๆเข้ามามีส่วนร่วมพูดตรงๆแล้วชื่นใจไหมคะอาจารย์ปริศเห็นน้องรุ่นใหม่เข้ามา
ใช่ครับผม เขาเรียกว่าเข้าธีมนะครับแล้วก็เด็กๆเขาทำในเรื่องของนวัตกรรมที่เป็นเขาเรียกว่าเป็น
ค่ะ ใช่ค่ะ
hot issue อยู่ซึ่ง เหมือนกับเด็กๆก็พูดเล่าให้ฟังว่าทางเกาหลีเนี่ยก็ยังไม่มีการทำแบบนี้ด้วยใช่ไหม
อืม
ครับจะเริ่มถอดบทเรียนดีกว่านะครับเพื่อที่จะ ให้เภสัชกรที่รับฟังในวันนี้เนี่ยอาจจะบางครั้งถ้าสมมติว่าอยากจะทำบ้างหรือว่าจะเอาไปปรับใช้อย่างเงี้ยครับจะสามารถทำได้อย่างไรนะครับเพราะว่าต้องบอกว่าปี
อืม
2026 นะครับอีก2ปีข้างหน้าฟาป้านะครับ จะมาจัดที่ ประเทศไทยนะครับเราจะเป็น host นะครับเราจะเป็นเจ้าภาพเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องเสียค่าเดินทางเยอะนะครับแต่ทุกท่านสามารถมีผลงานทางวิชาการได้นะครับ
ใช่
ทางสมาคมเราก็สนับสนุนเช่นเดิมใช่ไหมครับพี่แอนแต่ว่าต้องดูว่าสนับสนุนในรูปแบบไหนเนาะเดี๋ยวมาติดตามกันอีกทีหนึ่งนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ครับผมคำถามแรกดีกว่านะครับเรื่องของ จะบอกว่าตัว Best Poster Award อย่างเงี้ยครับบางทีเนี่ยเป็นตอนหลังแล้วแต่ว่าอาจจะต้องเริ่มต้นตั้งแต่เรื่องของงานวิจัยที่น้องๆทำอย่างเงี้ยครับตัวหัวข้อที่น้องๆเลือกมาอย่างเงี้ยครับน้องๆมีแรงบันดาลใจ หรือว่าหัวข้องานวิจัยในด้านนี้เราหายังไงหรือว่าเราเริ่มต้นจากอะไรนะครับเดี๋ยวให้ฟังสักนิดนึงครับ
คือส่วนตัวนะครับผมและเพื่อนๆนะครับก็มีความสนใจงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับร้านขายยาอยู่แล้วนะครับก็คือ Community Pharmacy นะครับโดยที่เห็นว่านะครับว่าร้านขายยาก็มีความใกล้ชิดนะครับกับคนในชุมชนนะครับคือร้านขายยาเขาไม่ได้มีหน้าที่แค่ขายยานะครับแต่ก็ยังมีบทบาทหน้าที่นะครับในการสร้างเสริมสุขภาพนะครับป้องกันโรคนะครับป้องกันโรคนะครับมีการให้ความรู้คำแนะนำรวมถึงนะครับมีบทบาทสำคัญในการคุ้มครองผู้บริโภคด้วยครับ และในส่วนของบริการเภสัชกรรมทางไกลหรือว่า telepharmacy นะครับก็เห็นว่าในปัจจุบันนะครับเป็นนวัตกรรมนะครับของวิชาชีพนะครับสำคัญนะครับที่จะช่วยให้ประชาชนนะครับเข้าถึงบริการทางเภสัชกรรมนะครับรวมถึงได้ความรู้นะครับความเข้าใจเกี่ยวกับการใช้ยานะครับและยาหุดต้อนนะครับและที่สำคัญเลยก็คือสะดวกด้วยแล้วก็รวดเร็วด้วยนะครับรวมถึงมีการทบทวนวรรณกรรมนะครับก็เห็นว่ามีผู้ให้บริการนะครับเภสัชกรรมทางไกลหรือว่า telepharmacy นะครับหลายๆแอปพลิเคชันหลายๆแพลตฟอร์มนะครับโดยที่แต่ละแพลตฟอร์มก็คือมีจุดเด่นนะครับมีความแตกต่างของการบริการที่แตกต่างกันนะครับก็เลยทำให้จำนวนผู้ใช้บริการในแต่ละแอปพลิเคชันครับก็มีความแตกต่างกันด้วยครับก็เลยมีความสนใจว่าแบบปัจจัยอะไรนะครับที่จะมีผลนะครับต่อการตัดสินใจในการเลือกแอปพลิเคชันเภสัชกรรมทางไกลแล้วก็ผลการศึกษานี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นองค์ความรู้นะครับที่จะสนับสนุนนะครับให้ผู้ให้บริการนะครับ telepharmacy นะครับก็ได้ปรับเปลี่ยนนะครับบริการครับให้เหมาะสมนะครับเพื่อให้ประชาชนเลือกใช้งานให้เหมาะสมกับความต้องการของแต่ละคนครับ
ของ น้องณัฐวงศ์มีข้อเพิ่มเติมอะไรไหมครับหรือว่าเราอาจจะ เสริมเพิ่มเติมในเรื่องของหัวข้อของเราก็ได้ว่าหัวข้อของเราอย่างเงี้ยครับอธิบายสักเล็กนึงนะครับว่าเกี่ยวข้องกับอะไรนะครับศึกษาเกี่ยวกับปัจจัยด้านไหนบ้าง
คือหลักๆนะครับการศึกษาของพวกเราเนี่ยจะศึกษาเกี่ยวข้องกับปัจจัยทางการตลาดนะครับที่ส่งผลต่อการเลือกใช้บริการแอปพลิเคชันเภสัชกรรมทางไกลครับผมโดยหลักๆเนี่ยปัจจัยทางการตลาดที่เราศึกษาเนี่ยเราศึกษาปัจจัยในเรื่องของการให้บริการโดยเภสัชกรที่น่าเชื่อถือครับผมแล้วก็จะมีในเรื่องของราคาครับผมแล้วก็มีในเรื่องของลักษณะของคุณลักษณะแอปพลิเคชันนะครับผมแล้วก็สุดท้ายก็คือจะเป็นในเรื่องของการส่งเสริมการตลาดครับผมว่าในเรื่องอย่างเช่นในเรื่องของการกำหนดราคานะครับเราควรที่จะกำหนดราคาอย่างไรนะครับสมมุติว่าเมื่อเทียบกับการไปร้านขายยาเนี่ยครับที่เราเดินไปแบบ on-site เนี่ยราคาเนี่ยควรจะเป็นอย่างไรเมื่อเทียบกับการบริการในรูปแบบเดิมที่เราเคยใช้บริการอยู่ครับผมแล้วหรือแม้กระทั่งในแง่ของการส่งเสริมการตลาดเนี่ยเราก็จะต้องดูว่า เราควรที่จะส่งเสริมการตลาดทำการตลาดในคนกลุ่มไหนนะครับถึงจะทำให้การใช้บริการการให้บริการเภสัชกรรมทางไกลนะครับได้ผลแล้วก็มีการทำการตลาดที่ประสบความสำเร็จอะไรประมาณนี้ครับผมอันนี้เป็นตัวอย่างเบื้องต้นครับ
ครับผมพี่แอนมีเสริมเพิ่มเติมอะไรไหมครับว่าทางฝั่งของเรื่อง ปัญหาต่างๆนอกเหนือจากเรื่องของ telepharmacy ที่น้องๆเลือกอย่างเงี้ยครับในปัจจุบันมันมี issue ที่น่าสนใจเพิ่มเติมอะไรบ้างไหมทางในฝั่งของเรานะครับ
อืม จริงๆก็จะมีเรื่องประเด็นของกฎหมายค่ะแต่ว่าจริงๆเราตอนนี้มันยังเป็นอะไรที่มันยังไม่มีความชัดเจนเนาะเราก็ไม่อยากปิดกั้นไอเดียใครๆทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะคิดต้องขอบคุณน้องๆที่นำเสนอจริงๆค่ะเพราะมันเป็นมุมที่หลายๆคนอาจจะยังไม่เคยคิดว่ามีองค์ประกอบอะไรบ้างที่จำเป็นกับเภสัชกรร้านยาจริงๆค่ะเดี๋ยวเชิญอาจารย์ปิ๊ดต่อเลยค่ะค่ะ
ใช่ ใช่เพราะว่า ใช่ครับผมเพราะว่าบางทีเนี่ยเราถ้าเราพูดถึงเรื่องของ telepharmacy เนาะเราก็จะไม่ได้นึกถึงเรื่องของปัจจัยการตลาดที่มันอาจจะมีผลต่อการเลือกใช้เราอาจจะเลือกอันเนี้ยแอปพลิเคชันเนี้ยสะดวกและเหมาะสมกับเรา
อืม ใช่
แต่ว่าหรือว่าแอปพลิเคชันเนี้ยเราคิดว่าคอนเทนต์หรือว่ารายละเอียดการเข้าถึงเนี่ยมันเข้าถึงง่ายเราก็เลือกมาอย่างเงี้ยครับแต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นอีกมุมมองนึงเนาะเป็นมุมมองของฝั่งน้องๆนิสิตนะครับที่เขามองลึกมากกว่านั้นนะครับ
อืม
ครับผมสำหรับคำถามต่อมานะครับแล้วเราเก็บข้อมูลในลักษณะไหนบ้างอย่างเงี้ยครับเด็กๆแล้วก็เก็บข้อมูลอย่างไรบ้างเพราะว่าต้องบอกว่า N ของเด็กๆเท่าไหร่อ่ะพี่ไม่แน่ใจเนาะช่วยเล่ารายละเอียดให้ฟังสักนิดนึงเรื่องของ
อืม
method ประมาณนี้ครับ
ครับงานวิจัยนี้นะครับมีผู้เข้าร่วมตอบแบบสอบถามนะครับทั้งหมด 401 คนครับโดยที่จำนวน 401 คนนี้นะครับจะแบ่งเป็น2กลุ่มนะครับก็คือกลุ่มคนที่เคยใช้แอปพลิเคชันนะครับ telepharmacy นะครับมีประมาณ 11% นะครับคิดเป็น 47 คนนะครับส่วนอีก 354 คนก็คือเป็นกลุ่มคนที่ไม่เคยใช้ telepharmacy นะครับงานวิจัยนี้นะครับก็จะเป็น cross sectional survey นะครับก็คือจะเป็นการสำรวจความคิดเห็นนะครับ ในการใช้ telepharmacy นะครับในร้านยาของประชาชนคนไทยนะครับก็คือจะไม่เอาบุคลากรครับที่ปฏิบัติงานในร้านยาหรือโรงพยาบาลนะครับแล้วก็จะเป็น Google Form นะครับเป็นเครื่องมือในการวิจัยครับโดยในการเก็บข้อมูลนะครับก็จะมีคันที่เป็นเชิงรุกก็คือจะเป็น on-site นะครับก็คือไปเก็บข้อมูลนะครับจะมีเป็นโปสเตอร์ประชาสัมพันธ์ครับแล้วก็มี QR code ให้สแกนเป็น Google Form ให้ไปกระจายแบบสอบถามตามสถานที่ต่างๆนะครับก็ผมและเพื่อนๆนะครับก็อยากไปตามอนุสาวรีย์ชัยนะครับไปใต้สถานีรถไฟฟ้านะครับไปสวนสาธารณะมีไปประตูน้ำนะครับแล้วก็แบบมีไปตามศูนย์หนังสือศูนย์อาหารอะไรประมาณนะครับของจุฬาประมาณนี้นะครับแล้วก็มีหน้าห้างสรรพสินค้าเป็นต้นนะครับอันนี้ก็คือเป็นส่วนหนึ่งที่เรา
อืม
onsite นะครับเพื่อไปหาคนในชุมชนว่ามีความคิดเห็นอย่างไรกับอีกส่วนหนึ่งก็คือมีการกระจายไปทางในออนไลน์นะครับก็มีการประชาสัมพันธ์นะครับอย่างเช่นในกลุ่มต่างๆนะครับในโซเชียลมีเดียนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง LINE นะครับผ่าน Facebook นะครับหรือว่าผ่าน Instagram เป็นต้นครับผม
ครับผม ก็อันนี้เป็นเรื่องของเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราทุกวันนี้เราเก็บข้อมูลอย่างเงี้ยครับบางครั้งเนี่ยเราก็จะเลือกช่องทางที่มันดูสบายเนาะ
อืม
แต่น้องๆเนี่ยก็มีไปเก็บข้อมูล ที่พื้นที่จริงนะครับก็ ดูว้าวดีนะครับว่าเรื่องของ เราอาจจะมีการเลือกพื้นที่ถูกไหมครับ
พยายามเนาะแบบอยากรู้จริงๆอะว่าเพราะอะไร
ใช่ ทำไมเราถึง
อืม
อย่างเช่นในแต่ละพื้นที่อย่างเงี้ยครับเช่นประตูน้ำหน้าห้างสรรพสินค้าอย่างเงี้ยเราใช้อะไรเป็นตัวเลือกว่าทำไมต้องเป็นจุดนี้จุดนี้ได้ตอบเลยครับผมคำถามไม่ได้ยากไปเนาะ <laughs> เลยทำมาแล้วนะครับ
ครับ เดี๋ยวขออนุญาตตอบนิดนึงนะครับคือถามว่าทำไมเลือกถูกไหมหลักๆเนี่ยครับเราจะเลือกในสถานที่ที่เป็น
อืม
เขาเรียกว่าเป็นสถานที่สาธารณะครับซึ่งสถานที่สาธารณะเราสามารถที่จะเดินไปแจกใบปลิวได้นะครับโดยที่ไม่ได้จำเป็นที่จะต้องมีการขออนุญาตก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าในขณะเดียวกันเราถามว่าเรามีอุปสรรคไหมจริงๆถ้าจะให้เล่าเบื้องลึกเนี่ยบางทีเราก็อาจจะมีการเข้าใจผิดในเรื่องว่าอ่ะบางทีเนี่ยเราเข้าใจว่าเอ้ยสถานที่เนี่ยมันเป็นสถานที่สาธารณะนะครับผมซึ่งอย่างเช่นมันจะมีถ้าท่านจำได้ตรงสาทรมันจะมีโดมอันหนึ่งใช่ไหมครับไอ้โดมนั้นอะตอนแรกผมก็อ๋อมันเป็นสถานที่สาธารณะอะไรครับแต่วันนั้นนะ พวกผมก็แบบเออเฮ้ยเขาก็มาไล่สุดท้ายเนี่ยเราก็เลยอาจจะต้องเลือกสถานที่ดีๆหลักสถานที่หลักๆเราก็เลยจะเลือกบริเวณที่เป็นหน้าห้างที่เป็นฟุตบาทที่เป็นสถานที่สาธารณะนะครับผมแล้วก็อาจจะเป็นป้ายรถเมล์นะครับที่คนมักจะมารอเข้ารถเมล์อะไรเงี้ยเพื่อที่เราสามารถที่จะได้จำนวนคนที่มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆครับผมแต่ขณะเดียวกันก็เป็นสถานที่สาธารณะก็สามารถที่จะทำการประชาสัมพันธ์ได้โดยที่ไม่น่าจะเป็นต้องขออนุญาตอะไรครับ
ครับผมคราวนี้แล้วสัดส่วนของการresponse rate อย่างเงี้ยครับก็คือการตอบกลับ ทางฝั่งของที่เป็น on-site กับออนไลน์เนี่ยครับมีความแตกต่างกันไหมเอ่ย400 คนก็คือตอบโดยใช้ Google Form เนาะแต่เราได้แบ่งไหมครับว่ามาจากไหนอย่างเงี้ยครับ
ก็คืองานวิจัยนี้นะครับส่วนใหญ่รู้สึกว่าจะได้มาจากออนไลน์นะครับประมาณ300กว่าคนจะเป็นออนไลน์นะครับว่า
อืม
onsite บัญชีนะครับบางคนก็อาจจะไม่ได้สะดวกนะครับอาจจะได้ใบปลิวมาที่มันมี
ใช่
QR code นะครับเขาก็อาจจะไม่ได้ตอบนะครับเขาก็อาจจะเก็บไว้นะครับประมาณนั้นครับ
หรืออาจจะทิ้งไปอย่างนี้เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราทำเรื่องของการวิจัยที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการตอบแบบสอบถามนะครับแล้วก็แจกใบปลิวไปเนี่ย
ผม
เวลาเราต้องการ response rate สักประมาณ 80% เนี่ยเหมือนจะต้องแบบสอบถามที่เราแจกเนี่ยต้อง2เท่าเนาะ2เท่าของสิ่งที่เราต้องการเช่นสมมติว่าเราต้องการ เรื่องของ500เนาะการตอบกลับเนี้ยเราก็จะส่งไป 1,100 ประมาณนี้เนาะเหมือนกับบางที ส่งไปมากกว่า คือก็อาจจะตอบกลับได้ไม่ถึงสิ่งที่เราต้องการด้วยเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ว่าเรื่องของออนไลน์เนี่ยก็เป็นช่องทางที่สะดวกเนาะเพราะว่าทุกวันนี้หลายๆคนก็เข้าถึงนะครับคราวนี้เนี่ยเรื่องของ ทฤษฎีที่เอกเอามาใช้อย่างเงี้ยครับเรื่องของทฤษฎีทางการตลาดเนาะ เรามีการดีไซน์ยังไงครับเรื่องของการนำทฤษฎีพวกนี้เข้ามาจับกับงานวิจัยของเรา
ครับผม ก็คืองานนี้นะครับจะเป็นการศึกษาปัจจัยทางตลาดของแอปพลิเคชัน telepharmacy นะครับในส่วนของแอปพลิเคชัน telepharmacy จัดว่าเป็นสินค้านะครับดังนั้นแล้วเราก็เลยมาดูถึงหลักของสินค้านะครับที่เป็นหลัก 4P ที่เขาใช้กันก็คือจะมีเรื่องของผลิตภัณฑ์นะครับก็คือเป็น Product นะครับแล้วเราก็มาใช้นะครับให้มันเหมาะสมนะครับกับงานวิจัยนี้นะครับก็คือจะเป็นในเรื่องของ คุณลักษณะของแอปพลิเคชันนะครับผมก็จะมีเรื่องของราคานะครับก็คือจะเป็น price นะครับผมแล้วก็จะมีเรื่องของ place นะครับแล้วก็เรื่องของโปรโมชั่นนะครับก็เลยนำหลักของ 4P นี้นะครับมานะครับให้เหมาะสมกับงานวิจัยนี้นะครับก็เลยจะได้เป็นถึงการบริการเภสัชกรรมนะครับคุณลักษณะของแอปพลิเคชันการส่งเสริมการขายแล้วก็ราคาครับผม
ครับผม ทางคราวนี้เรื่องของผลการวิจัยบ้างให้อีกเล่าผลการวิจัยให้ฟังสักนิดนึงนะครับ
ครับผม ครับผม ก็คืองานนี้นะครับก็คืออย่างที่พูดไปว่าเป็น 47 คนที่ใช้ telepharmacy นะครับส่วนอีก 354 คนนะครับที่ยังไม่ใช้ telepharmacy นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตแชร์
ใช่คือกำลังจะบอกว่า
โปสเตอร์ละกันนะครับ
เราให้แชร์สไลด์ได้ไหมนะครับ
ได้ครับผม
แต่จริงๆเราจะมีตัวรายละเอียดพวกนี้อยู่ในวารสารของสมาคมให้ทุกท่านได้ติดตามเชิญเลยครับ
ก็คือ ครับก็คืออันนี้นะครับคือจะเป็นลักษณะทางประชากรศาสตร์นะครับก็คือมีการเก็บข้อมูลหลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นอายุนะครับการใช้อินเทอร์เน็ตการศึกษานะครับรายได้นะครับประวัตินะครับการเคยไปร้านยาหรือเปล่าใน1 ปีที่ผ่านมาหรือว่าประวัติการเคยซื้อสินค้าหรืออาหารออนไลน์นะครับแล้วเราก็เอาลักษณะทางประชากรศาสตร์พวกนี้นะครับมาเปรียบเทียบกันระหว่างกลุ่มคนที่เคยใช้ telepharmacy แล้วก็คนที่ไม่เคยใช้ telepharmacy นะครับก็พบว่าจุดเด่นนะครับในคนที่เคยใช้ telepharmacy ครับส่วนมากนะครับจะอายุน้อยนะครับก็คือ 20-39 ปีนะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นกลุ่มคนที่เคยซื้อสินค้าหรืออาหารออนไลน์นะครับในกลุ่ม telepharmacy จาก 47 คนครับพบว่า 45 คนนะครับจะเคยซื้อสินค้าหรืออาหารออนไลน์ครับดังนั้นนะครับถ้าเราจะโฟกัสสำหรับคนที่จะใช้ telepharmacy ก็คือโฟกัสว่าคนที่จะอายุน้อยแล้วก็คนที่เคยซื้อสินค้าหรืออาหารออนไลน์ก็จะมีประสบการณ์ในการใช้ telepharmacy ครับส่วนอีกอันหนึ่งนะครับตรงด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับก็คือจะเห็นว่าแม้ว่าปัจจุบันนะครับใน 401 คนเราพบว่ามีคนเคยใช้ telepharmacy แค่ 47 คนนะครับแต่จะเห็นได้ว่าในอนาคตนะครับหรือว่าเป็น future trend ในอนาคตต่อไปก็คือพบว่ามากกว่า 80% นะครับที่ประชาชนครับสนใจจะใช้แอปพลิเคชัน telepharmacy นะครับอย่างเช่นในกลุ่มคนที่ ไม่เคยใช้ telepharmacy ก็พบว่ามี 81% นะครับที่จะลองใช้ telepharmacy ในอนาคตนะครับหรือว่ากลุ่มคนที่ใช้แล้วก็พบว่ามี 87% นะครับที่จะลองใช้ telepharmacy ซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนปัจจัยทางการตลาดนะครับก็คืออย่าง 4P ที่ได้พูดมานะครับก็พบว่าปัจจัยที่มีความสัมพันธ์นะครับกับการให้บริการนะครับการใช้ telepharmacy มากที่สุดครับก็คือเป็นการให้บริการทางเภสัชกรรมนะครับการเภสัชกรครับก็พบว่าเภสัชกรก็มีความสัมพันธ์นะครับแล้วปัจจัยอะไรย่อยในนั้นนะครับที่มีความสัมพันธ์นะครับก็คืองานวิจัยนี้จะมีศึกษาทั้งปัจจัยหลักและก็ปัจจัยย่อยด้วยนะครับปัจจัยหลักที่มีผลมากที่สุดนะครับจากมากไปหาน้อยนะครับอันดับที่หนึ่งเลยก็คือการให้บริการโดยเภสัชกรนะครับรองลงมานะครับก็คือจะเป็นในส่วนของราคาครับแล้วก็จะเป็นเรื่องของ คุณลักษณะแอปพลิเคชันแล้วก็ตามมาด้วยการส่งเสริมการขายครับส่วนปัจจัยย่อยนะครับของการให้บริการโดยเภสัชกรสามอันดับแรกนะครับก็คืออันที่หนึ่งก็คือเป็นการ counseling นะครับโดยเภสัชกรรองลงมาก็คือจะเป็นการเป็นแบบชาร์ตประวัตินะครับผมเป็นประวัติ คุยกับผู้ป่วยแล้วก็ตามมาด้วยถึงความปลอดภัยเกี่ยวกับการใช้ยานะครับให้ข้อมูลที่ถูกต้องนะครับ ในส่วนของราคานะครับก็จะพบว่าประชาชนส่วนใหญ่เลยนะครับประมาณ 75% นะครับก็คืออยากให้ค่าใช้จ่ายใน telepharmacy นะครับไม่แพงกว่าการที่ไปร้านขายยานะครับแล้วก็การส่งเสริมการขายก็ สามอันดับแรกก็พบว่าอยากให้ใช้ร่วมกับระบบการสุขภาพได้นะครับมีเพื่อนมีคนรู้จักแนะนำให้มาใช้แล้วก็ค่าส่วนฟรีนะครับแล้วก็ในเรื่องของคุณลักษณะแอปพลิเคชันก็คืออันดับแรกเลยก็คือขั้นตอนการใช้งานนะครับไม่ซับซ้อนแล้วก็ตามมาด้วยติดต่อเภสัชกรได้อย่างรวดเร็วแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือเรื่องข้อมูลความปลอดภัยนะครับไม่ว่าจะเป็น PDPA นะครับข้อมูลส่วนตัวของคนหรือว่าข้อมูลทางด้านการเงินครับผมก็สรุปคร่าวๆประมาณนี้ครับ
ครับผม แล้วก็ ถ้าในส่วนของการนำไปประยุกต์ใช้ล่ะครับจากผลการวิจัยครั้งนี้อย่างเงี้ยครับเด็กๆคาดว่าเราสามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้ในการปฏิบัติงานด้านกิจกรรมชุมชนอย่างไรได้บ้าง
โอเคนะครับก็ขออนุญาตตอบในแง่อย่างนี้แล้วกันครับว่าในแง่ของร้านขายยาเนี่ยครับแน่นอนแหละครับว่าสมมุติว่าทาง พี่ๆเภสัชกรนะครับได้เห็นผลการศึกษาของพวกเราเนี่ยครับก็จะเห็นได้นะครับว่ามากกว่า80%นะครับของทั้งสองกลุ่มเลยนะครับทั้งกลุ่มที่เคยใช้บริการเภสัชกรรมทางไกลมาก่อนหรือกลุ่มที่ไม่เคยใช้มาก่อนนะครับจะเห็นได้นะครับว่าเขาอยากที่จะกลับมาใช้ซ้ำในอนาคตหรือกะอยากที่จะทดลองใช้ในอนาคตนั่นหมายความว่าอะไรครับนั่นหมายความว่าถึงแม้ในขณะนี้ครับคนที่เราเก็บมาได้นะมีแค่ 11.7% ที่เคยใช้นะครับผมแต่ในอนาคตเนี่ยก็มีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นได้ดังนั้นเนี่ยในฐานะที่เราอาจจะเป็นเจ้าของร้านยาเดี่ยวหรือว่าเป็นผู้บริหารร้านยาเชนเนี่ยก็อาจจะต้องมีการนำการให้บริการเภสัชกรรมทางไกลเนี่ยมาให้บริการร่วมกับการให้บริการหน้าร้านครับผมอันนี้น่าจะเป็นสิ่งสำคัญที่เขาจะได้เห็นจากผลการศึกษาของเราครับ
ก็เป็นเขาเรียกว่าส่วนเสริมนะครับของการปฏิบัติงานนะครับ ในงานเภสัชกรรมชุมชนของแต่ละร้านนะครับก็จะทำใหม่หรือจะใช้แอปพลิเคชันเดิมที่มีอยู่นะครับก็ขึ้นอยู่กับแต่ละร้านนะครับแต่ละเชนนะครับก็เลือกให้มีความเหมาะสมกับของตัวเองนะครับคราวนี้นอกจากเรื่องของการไปนำเสนอผลงานอย่างเงี้ยครับเหมือนเด็กๆเนี่ยจะได้ไปดูงานด้วยถูกไหมครับดูงานเกี่ยวข้องกับด้านเภสัชกรรมชุมชนนะครับที่ประเทศเกาหลีด้วยเนาะ ให้เด็กเล่าความประทับใจสักเล็กน้อยนะครับว่า จากการไป แล้วไปนำเสนอผลงานวิชาการในครั้งนี้เนี่ยเด็กๆมีความประทับใจอะไรบ้างนะครับเชิญเลยครับแล้วเดี๋ยวอีกคนนึงตอบว่าจะตอบเกี่ยวกับเรื่องของ เขาเรียกว่าจะ มีส่วนร่วมในการพัฒนาวิชาชีพกรรมชุมชนยังไงได้บ้างจากสิ่งที่เราไปเรียนรู้มานะครับ เชิญเลยครับคำถามแรก ก่อนได้เลยใครก็ได้
สำหรับในเรื่องของความประทับใจนะครับหลักๆเนี่ยก็ทำให้เห็นนะครับว่า ผมก็ได้ไปเจอเพื่อนๆพี่ๆเภสัชกรในหลายๆประเทศนะครับเหมือนมันเป็นงานนานาชาติใช่ไหมครับก็ทำให้ได้ทราบถึงแนวคิดที่เหมือนกันแล้วก็แตกต่างกันในเรื่องของการให้บริการเภสัชกรรมชุมชนนะครับผมและนอกจากนี้เนี่ยครับก็ทำให้เห็นนะครับว่างานวิจัยหลายๆงานนะครับถึงแม้ว่าบางทีเนี่ยมันอยู่ที่ไทยก็ตามนะครับ เขาทำที่ไทยแต่ว่าเราก็ไม่ได้มีโอกาสที่จะไปเห็นนะครับพอผมได้ไปงานวิจัย ได้ไปเข้าร่วม การประชุมFAPA 2024นะครับก็ทำให้เห็นนะครับว่ามีงานวิจัยหลายงานเลยที่น่าสนใจนะครับผมที่มันสามารถแก้ปัญหาผู้ป่วยได้จริงๆครับผม
ตอบได้ดีนะครับตอบคำถามได้ดีนะครับ ชยานนท์ละลูกชยานนท์คิดว่า จาก โอกาสที่เราได้รับในครั้งนี้นะครับที่เราไปนำเสนอผลงานแล้วก็ได้รับรางวัลกลับมาในครั้งนี้ครับเราจะมีส่วนร่วมที่จะช่วยพัฒนา วิชาชีพหรือว่าเขาไม่ต้องเขาเรื่องของการทำงานด้านกิจกรรมชุมชนยังไงได้บ้าง
ผมครับก็คืออันนี้นะครับผมก็เห็นระบบนะครับของร้านขายยาในประเทศเกาหลีนะครับก็คือจะมีความแตกต่างกันกับในประเทศไทยนะครับในของเกาหลีนะครับก็คือจะเป็น prescription นะครับก็คือผมเข้าไปดูในร้านยานะครับลักษณะก็คือจะคล้ายๆเป็นแบบ OPD เลยนะครับผมที่จะมีประมาณว่ามีตู้ยาเป็นแบบ unit dose ด้วยนะครับแล้วก็เป็นมีการแจกยาที่เป็นทางไปสั่นแพทย์นะครับซึ่งตัวบริบทของประเทศเกาหลีก็อาจจะแตกต่างกันกับบริบทของประเทศไทยนะครับ เพราะว่าร้านยาที่โรงพยาบาลของที่เกาหลีครับถ้าเป็นโรงพยาบาลที่ไม่ได้ใหญ่มากนะครับเขาก็จะไม่ได้มีห้องยานะครับก็คือจะใช้เป็น e-prescription นะครับก็คือให้มายื่นนะครับไปสัญญานะครับผมจากแพทย์ก็คือมารับยาที่ร้านยานะครับซึ่งถามว่าระบบตอนนี้นะครับของประเทศเกาหลีกับประเทศไทยตอนนี้ก็คือไม่ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าประเทศไทยตอนนี้ก็คือจะเป็นเน้นการให้บริการคนในชุมชนเป็นส่วนใหญ่นะครับผมก็คือจะเป็นงานปฐมภูมินะครับก็อาจจะเป็นลักษณะก็คือให้เห็นว่าในอนาคตนะครับ ในประเทศไทยคาดว่าอาจจะเอาระบบของใบสั่งแพทย์นะครับที่เอามาใช้ในคิดว่าเอาแบบของประเทศเกาหลีมาเป็นแนวทางมาใช้ในร้านยาในประเทศไทยก็อาจจะสามารถนำมาปรับใช้ได้ต่อไปในอนาคตผม
ผมก็ขอบคุณน้องๆทั้งสองคนนะครับนอกจากนี้เนี่ยวันนี้เรายังมีอาจารย์ที่ปรึกษาใช่ไหมครับเข้ามาด้วยนะครับ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ถ้างั้นเดี๋ยว ขอเชิญอาจารย์โอสถนะครับ เนรภูศรีนะครับอาจารย์ก็จะ รบกวนถามอาจารย์สักนิดนึงครับว่าจากการที่น้องๆไปนำเสนอในครั้งนี้เนี่ยครับอาจารย์มีความรู้สึกยังไงบ้างที่น้องได้รับรางวัลกลับมานะครับต้องบอกว่านอกจาก Best Poster แล้วเนี่ยเขาเหมือนจะได้ เงินขวัญถุงมาเล็กๆน้อยๆด้วยถูกไหมนะครับใช่ไหมเด็กๆนะครับ
ครับขอบคุณ
อาจารย์อยู่ไหมครับครับ
ครับขอบคุณ
อยู่ค่ะ
ผมเชิญนะครับ
นะครับอาจารย์ได้ยินไหมครับ
ได้ยินครับ
ได้ยินค่ะอาจารย์
ครับครับขอบคุณนะครับจริงๆแล้วผมในนามคณะเภสัชนะครับได้พาทีมน้องๆไปเนี่ยถือว่าดีใจมากนะครับแล้วก็ภูมิใจแล้วก็ต้องขอขอบคุณสมาคมเภสัชกรรมชุมชนนะครับที่เป็นสปอนเซอร์หลักแล้วก็คัดเลือกงานหลายชิ้นแล้ว ชิ้นนี้ก็เป็นชิ้นหนึ่งที่ผ่านการเกณฑ์คัดเลือกของสมาคมส่งไป ตอนแรกจริงๆต้องบอกตรงๆว่าไม่ได้คาดหวังว่าเราจะได้ถึงขนาด Best Award แบบนี้แต่พอได้รางวัลนี้มาก็ทำให้เข้าใจว่างานที่เรา present ไปเนี่ยตรงไปตรงมาแล้วก็ตอบจุดที่ยัง missing point อยู่เพราะงานหลายๆชิ้นที่เรา หากันมาเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นงานจาก สำรวจเภสัชกรร้านยานะครับแต่นี้เป็นงานชิ้นที่สำรวจความต้องการผู้ใช้บริการก็คือประชาชนเป็น insight จากประชาชนฉะนั้นเนี่ยถ้าในแง่ของเชิงการตลาดการวางกลยุทธ์เนี่ยถ้าเราได้ข้อมูลจากฝั่งประชาชนมาเนี่ยก็จะเอาไปใช้ปรับเปลี่ยนนะครับได้เหมาะสมก็ยังไงก็ต้องขอขอบพระคุณทางสมาคมด้วยนะครับที่ให้โอกาสแล้วก็คัดเลือกก็ถือว่าเป็นงานที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยต้องขอขอบพระคุณมากๆครับ
ขอบคุณอาจารย์มากเลยครับผมต้องบอกว่า
ครับ
ขอบคุณอาจารย์ด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับผมหลายๆเขาเรียกว่าหลายๆงานนะครับที่ถูกคัดเลือกไปในครั้งนี้เนี่ย ก็คือบางเขาเรียกว่าบางสาขาเนี่ยก็ไม่มีโปสเตอร์ที่ได้รางวัลนะครับเพราะว่าทางกรรมการทางเกาหลีเนี่ยบางทีเขาก็มีความโหดอยู่ประมาณนึงเนาะบางรางวัลเนี่ยถ้าไม่ผ่านเกณฑ์ของเขาเนี่ยเขาก็จะไม่มีรางวัลให้นะครับก็คือ ไม่มีคนที่เหมาะสมจะได้รับอย่างเงี้ยครับก็ยังไงก็ต้องขอแสดงความยินดีนะครับกับน้องๆแล้วก็ทางทีมอาจารย์ด้วยนะครับ แล้วก็ตอนสุดท้ายเนาะเดี๋ยวให้พี่แอนนะครับพี่แอนฝากอะไรสักเล็กน้อยนะครับสำหรับเภสัชกรทุกท่านนะครับที่สนใจนะครับเรื่องของ
ค่ะ
เพราะว่าฟาป้า 2026 จะจัดที่เมืองไทยนะครับเรื่องของการทำวิจัยในร้านยาการทำวิจัยจากงานประจำอย่างเงี้ยครับสามารถที่จะทำยังไงได้บ้างแล้วก็สมาคมมีส่วนช่วยหรือสนับสนุนอะไรได้บ้างครับเชิญครับพี่แอน
ค่ะก็เป็น FAPA 2026 นะคะเราก็ทราบดีกันแล้วนะคะว่าจะเป็นงานที่ประเทศไทยได้เป็นเจ้าภาพนะคะในปี 2026 นี้ซึ่ง host หลักก็จะเป็นเภสัชกรรมสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะคะซึ่งยังไงก็แล้วแต่เนี่ยสมาคมวิชาชีพ ก็คงจะเข้ามีส่วนร่วม
น่าจะต้องร่วมมือกัน ใช่
ใช่ค่ะแล้วก็รวมทั้งคณะวิชาต่างๆนะคะต้องขอความร่วมมือกันจริงๆเราอยากแสดงให้เห็นพลังถึงของเภสัชกรไทยนะคะรวมไปถึงน้องๆด้วยวันนี้บอกตามตรงเลยค่ะต้องขอบพระคุณอาจารย์โอสถแล้วก็คณาจารย์คณะเภสัชจุฬาอย่างยิ่งเลยค่ะที่ส่งน้องๆเข้ามาประกวดนะคะคือเราก็ไม่คิดเหมือนกันค่ะว่าจะมีเด็กๆเข้ามาประกวดด้วยดีใจมากเลยค่ะอาจารย์ก็หวังว่าจะเกิดแรงโมเมนตัมนี้ต่อไปที่คณะเภสัชจุฬาต่อแล้วก็ที่คณะอื่นๆด้วยอะค่ะเพื่อได้เกิดมุมมองใหม่ๆในเด็กไทยของเราแล้วก็จะทำให้พี่ๆเนี่ยมีพลังมากขึ้นจริงๆต้องบอกเลยค่ะเห็นน้องๆแล้วชื่นใจทำให้พี่ๆรู้สึกว่าโอ้มันมีความหวัง
ใช่
<laughs> ในรุ่นใหม่ๆต่อๆมานะคะแล้วก็
Young Generation ที่จะเข้ามาช่วยสานต่องานใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็ในปีใช่ค่ะในปี 2026 เนี่ยก็หวังว่าเภสัชกรร้านยานะคะก็จะมีผลงานตัวเองก็เป็นเรื่องของ R2R เนี่ยแหละค่ะสำคัญมากคือเราอะอยู่กับผล ข้อมูลเยอะมากแต่เรายังไม่มีใครมาช่วย analyze นะคะจริงๆแล้วเนี่ยร้านยาเนี่ยเป็นแหล่งข้อมูล มหาศาลเลยค่ะคนเป็นโรคเป็นอะไรที่เราอยู่ใกล้ชุมชนอย่างมากเลยก็ยังไงก็เชิญชวนนะคะในฐานะเลขาธิการสมาคมก็อยากเชิญชวนสมาชิกนะคะก็ตอนนี้นะคะขนาดน้องๆเนี่ยเขาเรียนอยู่เขายังสามารถทำได้ดีเลยนะคะแล้วเราอยู่กับข้อมูลตรงนี้เราจะทำหมดนะคะเราจะได้มองถึง
มาทางนี้
ทำไมถึงทำวิจัยในร้านทำให้เรามองถึงคุณค่าของงานของเราได้มากขึ้นนะคะแล้วก็ลึกมากขึ้นเพื่อบริการคนไข้ได้ดีขึ้นนะคะก็ช่วยกันค่ะเพื่อวงการเภสัชกรรมไทยของเราค่ะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ
ครับผมก็วันนี้นะครับต้องขอกล่าวขอบพระคุณนะครับทั้ง3ท่านนะครับก็คือเภสัชกรหญิงสุนีรัตน์กิติคุณนะครับแล้วก็ ทางอาจารย์นะครับอาจารย์ดร.เภสัชกรโอสถนรภูศรีนะครับแล้วก็น้องๆทั้งสองคนเป็นอย่างสูงครับผม แล้วก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสหน้านะครับถ้าลงรายละเอียดเราจะเชิญมาคุยอีกนะครับสวัสดีครับ